เชิญได้เลยครับถ้าพร้อมแล้วเล่าได้เลยครับ
ซึ่งเรื่องเนี้ยนัทต้องไปย้อนไปประมาณ9 ถึง 10 ปีที่แล้วเลย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะ นัทได้ทำงานอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผม แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นน่ะ มัน เข้าช่วงสู่หน้า low อะครับผม low season นั้นก็ได้ลากลับบ้าน1 อาทิตย์ แล้วก็ได้ลากลับมาที่หาดใหญ่เนี่ยครับ ได้กลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่
ครับ
แล้วก็ในวันนั้นอ่ะ นั้นก็ได้กลับไปที่บ้านของแม่ แล้วก็ได้กลับไป เยี่ยมไปพูดคุยกับ แม่น้องสาวอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ อยู่จนถึงประมาณ ค่ำ จนดึกครับผมซึ่งออกจากบ้านแม่ก็ประมาณ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าแล้วตอนนั้นนะ ซึ่งณตอนนั้นอ่ะ แม่ก็ พยายามพูดนะครับบอก นัด ก็คือให้นอนที่บ้านก็ได้เดี๋ยวก็กลับพรุ่งนี้เช้าก็ได้แต่ว่า ซึ่งในคืนนั้นอ่ะนัดจำเป็นต้องกลับมาที่บ้านหาดใหญ่พอดี นัดเพื่อนไว้อะที่นัดจำเป็นต้องกลับมาที่หาดใหญ่
ครับ
นัดก็เลยไม่สามารถนอนที่บ้านได้ นัดก็เลยกลับรถออกมา นัดก็เลยกลับมาทางหมู่บ้าน จนมาถึง สี่แยกนั้นเลยพี่
ครับ
เรียกว่าเป็นสี่แยกเอเชีย
อืม
ซึ่งคนหมู่บ้านจากนั้นนะเขาจะรู้จักดีนะตอนนั้นซึ่งจะขึ้นชื่อมากพี่ หลังจากนั้นอ่ะ ซึ่งช่วงเวลานั้นอ่ะพี่ มัน5 ทุ่มกว่าๆเกือบเที่ยงคืนอ่ะ
ครับ
เหมือนกับว่า บริเวณทั้งหมดสี่แยกกับไฟแดงทั้งหมดอ่ะ มันจะกระพริบดับกระพริบซึ่งมันจะไม่มีไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวให้รถหยุด เป็นปกติเหมือนเวลาธรรมดาช่วงกลางดึก
ครับ
ซึ่งรถก็ต้องดูกันเองครับเหมือนกับว่าต้องเวลาจะตัดตรงไปจะเลี้ยวไปอะไรแบบนี้คือเราต้องดูรถเราเอง เพราะว่ามันเป็นไฟแดงกระพริบกระพริบกระพริบ ทีเนี้ย ในระหว่างที่นัดจอดอยู่ครับจอดรอรถเพื่อให้ถนนโล่งเพื่อที่จะ
ครับ
เข้าตรงไปที่ในเมืองหาดใหญ่อะครับ มันมีรถ3 คันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับ ซึ่งคันขวาสุดน่ะ ซ้อน3 คน
อืม
เป็นเด็กผู้ชายวัยรุ่น อายุประมาณ 16-17 ปีหมดเลย
ครับ
คันขวาสุดซ้อน3 คนแล้วก็คันตรงกลางจะซ้อน2 คนแล้วก็คันด้านซ้ายจะซ้อน2 คนครับ
ครับ
แล้วก็ในระหว่างนั้นนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ รอไฟแดงรอจังหวะเนี่ยครับรถว่างรถก็ วิ่งไปวิ่งมาเพราะรถสายนั้นอะเส้นเอเชียรถจะวิ่งเร็วมากพี่ ก็พอจังหวะนั้นอะมันจะมีอยู่ช่วงนึงซึ่งมันเป็นจังหวะที่เป็นร่มพอดี ซึ่งน้องเขาอะ ทั้งสามคนทั้งสามคันอะที่นั่งอยู่ทั้ง7 คนอะ
ครับ อืม
เหมือนกับว่าเห็นแล้วแหละว่า น่าจะโล่งแล้ว ซึ่งเขาอะจะเลี้ยว ขวาไปนั่นได้ที่อาร์มนึกภาพมาแล้ว เป็นสี่แยกใหญ่แล้วก็เลี้ยวขวา
ครับ
จะตรงไปเส้นสนามบินแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
จะเลี้ยวขวาไป ก็คือกลับออกไป ทั้งสามกันนะก็คือกลับออกไปพร้อมกันแล้วก็หยอกล้อกันอะไรแบบเนี้ย
ครับ
มันกับว่ากลับออกไปเพื่อหยอกล้อกัน แต่ในระหว่างนั้นนะครับมันมีรถเป็นรถเทรลเลอร์พ่วงครับ
อืม
มันกลับมาอย่างเร็วมากเลย แล้วก็บีบแตรมาจากไกลเลยครับพี่ ปีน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 ซึ่ง น้องต้องที่นั่งอยู่ ในรถทั้งสามคันนั้นนะ
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่ายังไม่หูยังไม่เห็นนะครับว่าตอนนั้นว่ารถมารถเทรลเลอร์ มาด้วยความเร็ว มันทำให้ จังหวะนั้นนะครับ รถเทรลเลอร์ก็บีบแตรไม่หยุดอ่ะ
อืม
ปีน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 คือจังหวะนั้นอ่ะพอดีเลยที่ ระหว่างที่น้องก็กำลังจะหันไปแล้วก็ เหมือนกับว่ายังไงมันก็เอาไม่ทันแล้วนั่งดูอยู่ในรถนะครับ
ครับ
นั่นนึกว่าในใจก็คือยังไงก็ไม่ทันแน่นอน ก็เป็นแบบนั้นจริงครับก็คือแบบ ให้นึกสภาพนะครับรถสามคันขี่เรียงไปขี่ซ้อนกันไปทั้งสามคันสามคันเลยแล้วก็คนอ่ะ7
ครับ
คน เป็นรถเทรลเลอร์พ่วงขับมาอย่างเร็วแล้วก็ เหมือนกับว่าลาก ชนเข้าอย่างจังเลยครับผม
ครับ
ชน รถแล้วก็เหยียบ รถแล้วก็ลาก รถ แล้วก็ร่างของวัยรุ่นทั้ง7 คนนั้นนะครับ
ครับ
ไปกับท้องถนนนะครับ
ครับ
ณตอนนั้นอ่ะนัท เห็น ผ่านสายตานัทพอดีเลย
อืม
นัทเนี่ยถึงกับนั่งแบบอึ้งคือช็อกนิ่งไปเลยตกใจไปเลย ด้วยสภาพที่เห็นมันกับว่ารถเทรลเลอร์เนี่ย คือ ล้อรถ เทรลเลอร์ นั่นไอ้นึกถึงแตงโมนะพี่อัน
อืมๆ
แล้วก็แต่มันเป็นหัวคนที่
อืม
พารถ
ครับ
พาร่างของน้องเข้าไปแล้วก็เหยียบ ลากไปทำให้อวัยวะร่างกายส่วนทุกส่วนต่างๆครับ
ครับ
เหมือนกับว่า แหลกหรือไม่มีชิ้นดีเลยกระจัดกระจายไปทั่วถนนเลยครับ
โอ้โฮ
ในตอนนั้นอ่ะ
อืม ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกเลยที่นั้นเห็นในชีวิตเลย
อืม
มันทำให้นั้นแบบอึ้งนิ่งไปเลยพี่ เป็นใบ้ไปเลยคือพูดไม่ออกไปเลยเพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ครับ อืม
ตั้งแต่เกิดมา แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับมันจะมีอยู่ คนหนึ่งที่เหมือนกับว่า มันยังเคลื่อน ยังขยับร่างกายได้อยู่อะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นอะรถเทรลเลอร์ ขับเลยไปแล้ว ประมาณ 40-50 เมตร
อืมๆ
แล้วก็กลับไปจอดหยุดนิ่งอยู่แป๊บหนึ่ง อยู่ๆสักแป๊บก็ เหมือนกับว่า ตั้งใจครับตั้งใจถอยหลังมา
อืม
เรื่อยๆถอยหลังมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ทับเข้าที่หัวแล้วก็ร่างของน้องเขาครับ
โอ้
เต็มๆเลยครับนั่นเห็นภาพนั้นอะฉากนั้นอะ
อืม
ทั้งหัวทั้งตัวครับ เละไม่มีชิ้นดีเลยพี่
อื้อฮือ
ก็คือใน จังหวะนั้นอะเป็นแบบคือนัด ช็อกไปเลยพี่
อื้อฮือ
ทำอะไรไม่ถูกเลย ด้วยภาพที่เห็นนะครับ ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้า
เออ
หลังจากนั้นอ่ะแล้วก็ ตั้งสติได้
ครับ
แล้วก็ได้โทรหา พี่บ่าวนั่นให้นามสมมตินะครับก็เป็นหน่วยกู้ภัยอยู่ซึ่ง แถวๆนั้นอ่ะหมู่บ้านนั้นอ่ะมันจะมี อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็จะมีบ้านญาตินั้น บ้านญาติของปู่ด้วยจะอยู่ฝั่งนั้น ซึ่งไม่ไกลเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็แกจะเป็น หน่วยกู้ภัยอยู่เนี้ยนัดตัวหาแก ว่าพี่บ่าว คือแบบโทรเสียงเหมือนว่าคนแบบคนโดนมากอะพี่เหมือนกับว่าคน ช็อกอะครับเสียงแล้วก็เหมือนว่าตกใจได้แบบเนี้ย
ครับ
มันบอกว่าพี่บ่าว ตอนเนี้ย คือ มีอุบัติเหตุเนี่ยที่นัดอยู่เนี่ยที่สี่แยกเอเชียตรงนี้เลย คือมัน บอกไม่ได้ที่อุบัติเหตุที่มัน ร้ายแรงมาก
อา
ทีเนี้ย คำตอบที่แกตอบมาครับพี่บ่าวตอบว่าอีกแล้วเหรอ
อืม
แกตอบกลับมาแบบนั้นครับ แกตอบกลับมาว่าอีกแล้วเหรอเขาบอกว่าใช่พี่ตอนเนี้ยนัดอยู่ที่สถานที่เกิดเหตุเลยเนี่ยนัดอยู่ที่ไฟแดงแล้วก็จอดตีไฟเนี่ยพี่ นัดยังช็อกอยู่เลยเนี่ยพี่ยังอึ้งอยู่เลยเนี่ยแล้วก็ ทั้งรถต่างๆทั้ง ร่างของรถต่างๆเนี่ยผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ยังกองอยู่ที่ ถนนเลยเนี่ยพี่
อืม
หลังจากนั้นแกบอกว่าได้โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ ออกไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นอะ สักพักแกก็ มาครับพี่ ซึ่งในระหว่างที่แกถึงมานั้นก็ได้เปิดประตูลงออกมาจากรถแล้วก็มานั่งที่ข้างฟุตบาทที่ข้างริมไฟแดงแล้วครับ
ครับ
ซึ่งพอแกมาถึงแล้วแกก็จอดรถ หลังรถนัดพอดีทีเนี้ยแกก็ลงมาถาม นัทว่า นัท ไหนอุบัติเหตุ เกิดขึ้นตรงไหน นัทก็ ชี้ไปว่านู่นที่ด้านหน้าเลย รถมอเตอร์ไซค์3 คันแล้วก็เป็นเด็กวัยรุ่นประมาณ7 คน
อืม
แล้วรถคันที่ชนอ่ะก็คือได้ขับหนีไปแล้ว ทีเนี้ย แกก็ เหมือนกับงงอ่ะพี่งงอะไรบางอย่าง
ครับ
แกก็ถามนัทว่า นัทมองหรือเปล่าน้อง นัทมองมาไหม
อาๆ
นัทก็งงนะว่าอ้าวพี่บ่าวนัทมองอะไรอ่ะพี่ นัทหันไปดูนะ ว่ามีอะไรบ้าง หลังจากนั้นนัทหันไปดูพี่ สิ่งที่นัทเห็นต่อหน้าที่มันเกิดขึ้นอ่ะพี่
ครับ
มันมีแต่ความว่างเปล่าครับพี่
โอ้โฮ
ไม่มีแม้แต่ร่างแม้แต่รถ สักคันเลย ที่ เกิดอุบัติเหตุอะครับ
ครับ
ไม่มีเลย
โอ้โฮ
แต่ทีเนี้ยหลังจากนั้นอะ
หนักอืม ครับ
พี่บ่าวก็ แกก็ยังไม่ ได้ถามอะไรมากแกก็นัดเล่าต่อ
ครับ
นัทก็ บอกเหตุการณ์แล้วก็เล่ารายละเอียดตามที่มันเกิดขึ้นเลยพี่
อืม
ทุกอย่างเลย ที่บ่าวถึงกับนิ่งพูดไม่ออกเลย ว่าโห นี่ เหตุการณ์ที่มึงเล่าอ่ะนั้น มันเกิดขึ้นไปแล้วเมื่อ2 วันที่แล้ว
โอ้โฮ
มันคือมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วนั้น แค่บอกนัดแบบนั้นนะครับพี่
โอ้โฮ
ก็คือเหตุการณ์ที่นัดเห็นนะพี่ มันเกิดขึ้นไปแล้ว ซึ่งช่วงเวลาที่นัดไปจอดไฟแดงอ่ะพี่เป็นช่วงเวลาอุบัติเหตุพอดีเลยพี่
ครับ โอ้โฮ
มันเป็นลิงก์มันพอดีเลย ตอนนั้นนะครับ
เต็มๆโดนเต็มๆอย่างเงี้ย
ใช่พี่บ่าวก็
โอ้โฮ
ตอบกลับว่านัดแสดงว่านัดโดนแล้วล่ะพี่ว่า นัดถึงพูดอธิบายรายละเอียดได้ชัดเจนได้ครบถ้วนได้ขนาดนี้
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยร่างน้องก็ต้อง7 คนอ่ะนู่นยังอยู่ที่วัดเลย
อื้อฮือ
ยังไม่ได้เผาเลย
ครับ
ทีเนี้ยแกก็ว่า นัทกลับรถไหวไหม นัทก็บอกว่าก็พอไหวพี่ แต่ตอนนั้นนะพี่คือ ด้วยความที่มันช็อกอยู่อะพี่
อืม
กับภาพต่อหน้าที่เราเห็นนะพี่มันแทบจะไม่เชื่อว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะครับพี่อาร์ม
อืมอืมๆ
สิ่งที่นัทเห็นนะพี่ คือตอนนั้นอะพี่บ่าวถามแล้วถามอีกว่า พี่อาร์มนัทไม่ได้ล้อเล่นและพี่อาร์มรู้นัทเป็นคนยังไง และอีกอย่างนัทเพิ่งกลับจากภูเก็ตพี่
เออ
และนัทเพิ่งกลับมาจากบ้านแม่ นัทไม่รู้อะไรด้วยซ้ำเลยพี่ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยแล้วมาก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เลยพี่
เออ
ทีเนี้ย พี่บ่าวเขาพูดแบบนั้นเลยว่า
ครับ
ก็แสดงว่านัท โดนแล้วแหละ
อืม
เพราะว่าสี่แยกนี้ครับพี่ มันไม่ใช่ มีแค่ รายเดียวพี่
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ ภายในอาทิตย์เดียวพี่เกือบทุกวันครับพี่จะมีอุบัติเหตุ ไม่ว่าหลังเลิกเรียนเลิกงานกลางดึกตอนค่ำพี่
อืมๆ
มันจะมีอุบัติเหตุตลอดเลยพี่จนชาวบ้านแถวนั้นอ่ะให้ฉายาเป็น สี่แยกร้อยศพพี่
โอ้โฮ
ซึ่ง สี่แยกนั้นอ่ะ ถ้าคนหาดใหญ่ได้ฟังอ่ะจะรู้ทันทีเลยเพราะว่ามันจะเป็นสี่แยกที่จะถ้าเลี้ยวขึ้นไปอ่ะจะตรงไปเส้นสนามบินเลย
อืมๆๆ
คนหาดใหญ่จะรู้ทันทีเลยครับพี่แต่นั้นไม่เกาะเอ่ยชื่อ
ครับ เออ
ว่า เป็นชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับ
เออๆๆได้อันนี้ไม่เป็นไร
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ
ครับ
นัทก็ถามพี่บ่าวว่า แล้ว เราทำอะไรได้บ้างอ่ะพี่บ่าว
อืม
นัทมาเจอแบบเนี้ยนัททำอะไรได้บ้างพี่ ซึ่งนั้นอ่ะก็ไม่ใช่คน ต้องบอกก่อนคุณนัทไม่ใช่คนพูดนะพี่
อาครับ
คือนัทสามารถทำอะไรได้บ้าง
อาครับ
ทีเนี้ย ทางด้านพี่บ่าวก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ครับ
ซึ่ง ใกล้ๆกับที่สี่แยกอะครับมันจะมีวัด มันไม่ใกล้เท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีวัดเลย เป็นวัดใหญ่ด้วยครับนั้น
อะฮะ
แล้วก็พี่บ่าวก็ได้ไปติดต่อกับทางผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเหมือนกับว่าด้วยความที่มัน เกิดเหตุบ่อยมากครับเหมือนกับว่า มันเฮี้ยนนะครับพี่มันไม่ใช่แบบอุบัติเหตุธรรมดาแล้วครับพี่
ครับ
มันแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่า
อืม
เราพูดกันเหมือนกับว่าตัวตายตัวแตนแบบนี้ครับผม
อื มครับอืมๆ
แล้วก็หลังจากนั้น ทางผู้ใหญ่แล้วก็ ทาง คนในหมู่บ้านก็ได้ เหมือนกับว่าได้นิมนต์อัญเชิญพระครับมายังที่สี่แยกนี้ครับ เพื่อทำพิธีกรวดน้ำเหมือนกับว่าอัญเชิญวิญญาณ
อืมๆๆ
ทำพิธีต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
ก็ ทำให้จนถึงทุกวันนี้ครับ ได้มีการ ปรับปรุงแล้วก็ ก่อสร้างถนนใหม่
อืม
จนสร้างเป็นโทเวย์แล้วก็ทำให้สะดวกสบายแล้วก็ แทบจะไม่มีอุบัติเหตุเลยครับทุกวันนี้
อืม
ถึงจะมีก็น้อย
ครับ
ซึ่งมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
โอ้โฮ เออ
ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่นัทเจอพี่
อืมๆๆ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับนัทไป เจอภาพซ้ำอะครับ
อืมๆ อืม
ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วแต่นัทสามารถอธิบายได้ทุกอย่างเลย
อืม ครับ
โดยที่นัทไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับคุณอา
โอ้โฮ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวถามนิดหนึ่งดีกว่าย้อนกลับไปว่าตอนที่เห็นนะครับเห็น มอเตอร์ไซค์3คันแล้วก็7คนนั้นน่ะ ในรอบๆตัวของคุณนัทเองเนี่ยมีคนอื่นอยู่ด้วยไหมหรือว่าคุณนัทอยู่คนเดียวตรงสี่แยกนั้น
ตอนนั้นอะไม่มีรถเลยครับพี่แทบจะไม่มีรถเลย
อ๋อเหรอคือไม่มีใครเลยมีแต่คุณนัทกับ7คนนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เพราะว่าณสี่แยกนั้นอะช่วงเวลาป่านนั้นอะพี่
อืม
คนจากนั้นเขาจะรู้นอกจากว่าจะเป็นรถใหญ่รถบรรทุกที่จะวิ่งผ่านนะครับ
อืม
ก็จะไม่มีใครออกมาขับรถ ถ้าออกมาขับรถนะพี่ก็จะมี คนเห็นอะไรต่อมีอะไรอะพี่
อื
ที่สี่แยกอะ
มๆๆๆอืม คือต้องบอกว่าเป็นที่โจษจันเป็นที่เลื่องลือกันเลยทีเดียวณตอนนั้น
ก็เลยไม่ค่อยมีใคร ถูกต้องใช่เลยครับแบบนั้นเลย
โอ้โฮ เออ อุ๊ยน่ากลัวอะ โอ้โฮเห็นแบบเห็นเป็นอุบัติเหตุนะแล้วก็แบบมีผู้เสียชีวิตด้วย สุดท้ายแล้ว มันไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่า
ใช่ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุนั้นผ่านไปแค่2วันแต่ว่าคุณนัทสามารถเห็นเหตุการณ์นั้นได้แบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ
ละเอียดเป๊ะเลยพี่ตรงทุกอย่างเป๊ะเลยครับ
โอ้โฮ
เจ้าหน้าที่ยังตกใจเลย
โอ๊ยขนลุก
ทั้งที่ตอนนั้นนัททำงานอยู่ภูเก็ตครับพี่
อืมๆ
นัทเพิ่งกลับมาบ้านนัทลากลับบ้านมาอาทิตย์นึง
ครับ
นัทก็มาเจอกับเหตุการณ์นั้นเลย
อืม
ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันทำให้นัทได้เหมือนกับว่าเจออะไรแบบนี้ เหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นอ่ะพี่
อืม ครับอืม
ทำให้นัทเริ่มรู้ว่าตัวเองเจอเรื่องอะไรแบบนี้พี่
เออ
มันก็ไม่ได้หาเหตุผล
ๆอืม
จนถึงทุกวันนี้พี่
ครับ เออต้องบอกว่า คือตอนที่คุณนัทเล่าเนี่ย ขนหัวลุกยันขนแขน stand up ไปหมดเลยนะครับ คือมันหลอนมากมันตกใจอะมันพีกอะโอ้โฮ เออ
มันยังติดตานัทอยู่เลยครับพี่
อืมเป็นอะไรที่แบบ
นัทยังจำภาพนั้น
เออมันเป็นเหตุการณ์ครั้งที่เห็นกับตัวเองแล้วไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นใครก็ช็อกนะพูดตรงๆเลยนะ เออ นะครับ
นัทช็อกมากเลยพี่นัทแบบคือนิ่งไปเลยพี่ด้วยความที่ไม่
ครับ
เกิดมาในชีวิตคือครั้งแรกในชีวิตเลยพี่ไปเจอแบบนั้น
อืมๆ อืม อืม
แล้วก็กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เจอมันเกิดขึ้นไปแล้ว2 วันอ่ะพี่
ครับนั่นแหละอันเนี้ยอืม
แต่ไป
ตรงนี้แหละน่าเป็นอะไรที่พีคมาก นะฮะ ครับผม ก็ขอบคุณคุณนัทมากนะฮะเดี๋ยว วันนี้เรื่องแบบหลอนจริงพูดเลยแบบนั่งฟังแล้วแบบอื้อหือ มันหัวใจจะวายอ่ะเออถ้าเป็นเราเองอยู่ในเหตุการณ์นั้นอ่ะช็อกเอาจริงๆไม่มีอะไรแล้วนอกจากช็อกเออ
มันมีหลาย มัน มีหลายเหตุการณ์ครับพี่
ครับอืมอืม
คือนะต้องขอบอกเลยว่าที่สี่แยกนั้นอ่ะคนในหมู่บ้านนั้นอ่ะพี่
อืม
ได้เสียชีวิตไปหลายครอบครัวเหมือนกันพี่
โอ้โห
บาง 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 บางครอบครัวก็เสียไปทั้งครอบครัวเลยพี่ที่สี่แยกนั้นนะครับพี่เมื่อก่อนอ่ะ
เออตรงสี่แยกนั้นนะอืมครับครับ
ตรงสี่แยกนั้นเลยพี่
อ๋ออ่า
นั่นว่าไม่ใช่สี่แยกร้อยศพอ่ะพี่
อืมอืมอืม
มันมากกว่านั้นด้วยซ้ำครับพี่
อ่าอ่า โอเค
แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนกับว่า มันทุกอย่างมันคลี่คลายดีขึ้นนะพี่
อืมอืม
หลังจากที่
ครับอืม
ก็ได้เหมือนกับว่านิมนต์อัญเชิญพระไปสวดแล้วก็กรวดน้ำเหมือนกับว่าให้วิญญาณต่างๆครับ
อืมอืม
อยู่ที่นั่นนะครับ
ครับอืม โอเคครับ
ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณคุณนัทมากๆเลยแล้วตอนแล้วจะทำงานอีกทีเมื่อไหร่ครับเนี่ย
นัดกันวันจันทร์ครับผมนัดหยุด2 วันครับ
จะหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหม
ได้หยุด สอง ไม่ครับพอดี ที่ทำงานอ่ะนะไม่ได้หยุดมาเกือบ2 เดือนแล้ว
อ๋ออ๋อครับอืม
พอดีลูกน้องก็ไอซียูคนหนึ่งแล้วก็อีกคนอ่ะ
อืม
พ่อแม่
อืม
ที่โรงพยาบาลกลายเป็นว่า
ครับ
นัดต้องลากเวรนะครับ
อืมอืม
เด็กบ่ายมาเด็กบ่ายเด็กบ่าย
อืม
แล้วก็เนี่ยเพิ่งได้มาหยุดนะครับตอนรับพนักงานใหม่เข้ามา
อ๋อ โอเค ครับอืมอืมโอเคมากๆเลยวันนี้ขอบคุณคุณนัทหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะมาเล่าประสบการณ์กันอีกนะครับ
ได้ครับก็คือสิ่งที่น่าเล่าอ่ะก็คือแค่อยากให้ฟังให้เป็นเรื่องเล่า
ครับ เนาะ
ฟังให้เป็นนิทานฟังให้เป็นนิทานไปเลยก็ได้พี่
ครับอืมโอเค
ครับผม
ครับ ขอบคุณคุณนัทครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ